สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ก็มาพบกับรายการ MCTGMR กันอีกครั้งนะครับ หรือเรียกชื่อเต็มๆว่า Minecraft Thai Gamer Review นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาล่าท้าผีกันนะครับว่า มันจะแน่กันสักแค่ไหนนะครับ ไปลุยกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง อะไรเนี่ย ลุย เอ้ย โอ้โห อะไรวะ เอานี่โหดมากเลย วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการยิงธนูแบบ ขั้นเทพนะครับ ก็คือต้องเล็งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยจึกไปอย่างนี้ครับอ้าวไม่โดนครับ อีกทีนะครับ อีกทีหนึ่ง ขวางกูไอสัตว์เอ้ย เอาอีกทีครับ อีกที จึก ไม่ตายแล้ว จึกอีกทีนะครับตายแล้ว ครับ วิธีการจะมา จึกผีนะครับ จึกยังไงนะครับ จึกแบบนี้นะครับ ต้องอุ้ยไม่โดน มีอาการแหลกนิดนึงนะครับแหลกไม่ใช่เล็กไม่ใช่นิดนึงนะครับ ก็โคตรเลยนะครับ ไม่ต้องนะครับ วันนี้นะครับ อุ้ยมืดมืดจังมืดมืดมากเลย มืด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 ปักไฟปักไฟ เอาละ เรามาจึกผีกันต่อนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเล็งอย่างนี้นะครับ ยิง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  หัวมัน เฮช็อตโอ้โหเต็มหัวไม่ตายนะครับ เฮช็อตโอ้ยโดนเต็มหัวเลยสัตว์ เฮ้ย สาดเอ้ยเวน 1.8 นี่ยิงลำบากยากเย็นมากนะครับ ไม่เหมือน 1.7 นะครับ แม่งยิงรัวเลยนะครับรัวเหมือน snipe เอ้ย snipe เหรอ ไม่ใช่ รัวเหมือน M4 นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยเล่น เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการตกปลานะครับ แต่ว่าไม่ต้องตกปลาครับ ตกผีดีกว่าครับ ตกยังไงครับ ตกอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เฮ้ยสัส เฮ้ยไอ้เหี้ย ตกผีนะครับ ตกมาไอ้สัตว์ตกมาตกมาไอ้เหี้ย จะวิ่งไปไกลๆนะครับ แล้วก็ตกมาตกมันมาครับ ขี้ขวานะครับปึ๊บโอ้โหไอ้เหี้ย เราจะมาบินกันนะครับ บินแล้วก็นี้ก็ทำการตกผีนะครับ ว่าตกไงนะครับเราก็รู้ ปึ๊บ นะครับ พอได้ผีนะครับ แล้วก็ บินขึ้นไปสูงๆนะครับ บินขึ้นไปสูงๆแล้วก็กระชากแรงขึ้นมาโอ้ สุดยอดนะครับ อีกทีนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ คือลงไปอย่างนี้นะครับ จะได้เห็นผีชัดๆแล้วก็ กระชากแม่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็บินเข้ามาอย่างนี้ บินบินบินเอ้า เบ็ดไม่ถึง เอาใหม่นะครับ มีเข้ามา กระชากแม่งเข้ามาครับ เอ้า โอ้โห หน้าละลื่นนะมึงไอสัตว์ ตายเถอะมึง นะครับ ก็ปักไฟนะครับ ปักไฟสักนิดหนึ่งโอ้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 ย มึงอะไรกับกู โอ้ย โอ้ย เช้าแล้ว เช้าแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก่อนไปนะครับผม แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บกดชิปเลย เร็วดิ นะครับ ก่อนจะไปกันนะครับ จากที่ผ่านค่ำคืนอันหนาวเหน็บ กับการท้าผีมานะครับ ที่ว่า ไม่น่าสะพรึงกลัวสักนิดเลยนะครับ ก็เป็นผีที่โคตรกากเลยนะครับ ก็ยังมีเสียงผีร้องอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจครับว่าแป๊บนึงนะครับ ลงจากวิน ว่าไอ้นี่คืออะไรนะครับ ก็ อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ก็ แป๊บนึงตอนนี้แม่งแป๊บนึงครับ ขอขึ้นไปข้างบนก่อน แม่งแหลกมากเลยครับ ขอปรับภาพแป๊บนึง normal แม่งก็ยังแหลกนะครับ ช็อตแม่งก็ยังแหลกนะครับ อะไรก็แหลกเหมือนกันนะครับ ก็ จะปรับทำเพี้ยไม่รู้นะครับ ก็ อะไรวะเนี่ย ไม่อยากกดเลย แต่ก่อนจากคลิปนะครับ ก็จะกดให้ดูกันเป็นขวัญตานะครับ ว่ามันคือแม่งอะไรนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลงไป เอ้ยเฮีย ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ แม่งไม่หาสักนิดเลยครับ โคตร แต่ว่า ก็ บ่ายแค่นี้แหละ คลิปสั้นๆนะครับ ก็เป็นคลิปที่ตะลุยผีอย่างเดียวนะครับ เป็นผีที่โคตรกากนะครับ ไม่น่ากลัวสักนิดเลยนะครับ ก็ ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ